แค่เปิดฟัง ตังไหลเข้า อี พี หนึ่ง ความจริงมักเกิดขึ้นสองครั้งเสมอ คุณเคยได้ยินประโยคเหล่านี้ไหมคะ ซึ่งบอกก่อนเลยนะคะว่าตอนที่จิ๊บได้ยินประโยคนี้เมื่อหลายปีที่แล้ว จิ๊บสงสัยมากเลยค่ะ ว่ามันจริงเหรอ ใช่หรือเปล่า แต่คนสอนนะคะ ก็อธิบายไว้อย่างน่ารักเลยค่ะ เขาบอกว่าเราเคยพูดกับตัวเองประโยคนี้ไหมว่า นั่นไง ว่าแล้ว เป็นเหมือนที่เราคิดไม่มีผิด ตรงกับที่ฉันคิดเปียบเลย พอเขาพูดประโยคนี้นะคะ จิ๊บรีบยกมือเลย ใช่ จิ๊บพูดแบบนี้ประจำค่ะ พอจิ๊บเองนะคะ ส่วนมากชอบคิดซ้ำๆ คิดวนๆ ก็คนมันเป็นหนี้เนาะ มันไม่รู้จะคิดเรื่องอะไร ก็มักจะคิดแต่ว่าสิ้นเดือนจะเอาที่ไหนจ่าย สิ้นเดือนจะยืมใครดี สิ้นเดือนจะมีเงินกินไหม สิ้นเดือนโอ๊ยบลาบลาบลาเต็มไปหมดเลยค่ะ คิดตั้งแต่ตอนต้นเดือนกลางเดือน พอไปถึงสิ้นเดือนไม่ต้องสงสัยค่ะ ก็เป็นเหมือนที่จิ๊บคิดแบบนั้นเสมอเสมออย่างที่เป็นมาเลยค่ะ แต่พอจิ๊บนะคะได้มาลองเรียนรู้กับวิธีการนี้ แล้วรู้ทฤษฎีนี้ว่าความจริงมักเกิดขึ้นสองครั้งเสมอ ครั้งแรกจะเกิดขึ้นในความคิดของเราค่ะ จากความคิดและก็จินตนาการ ส่วนครั้งที่สองนั้นจะปรากฏเกิดเป็นความจริงตรงหน้า และเขาบอกว่าวิธีการคิดแบบนี้นะคะ ไม่ได้ใช้เวลาเยอะ คุณใช้ช่วงสองระยะเวลาที่สำคัญนั่นก็คือ หนึ่ง ช่วงเวลาก่อนนอนค่ะ ที่คุณกำลังจะเคลิ้มหลับไป นั่นแหละค่ะ ช่วงเวลาที่ความคิดของคุณจะทำงานได้ดีที่สุด แล้วก็สองค่ะ ช่วงที่ตื่นลืมตามาให้รีบคิดถึงสิ่งที่คุณต้องการ ซึ่งคนปกติรวมถึงจิ๊บเองนะคะ เมื่อประมาณ สองสาม ปีที่แล้ว ใช้ช่วงเวลาทองคำนี้ คิดถึงแต่เรื่องแย่ๆ เรื่องที่ไม่ดี ชีวิตมันก็เลยไม่ค่อยดีค่ะพอจิ๊บรู้แบบนี้นะคะ จิ๊บก็เริ่มคิดค่ะว่าตัวเองอยากมีชีวิตแบบไหน อยากท่องเที่ยวยังไง อยากมีครอบครัวอย่างไหน อยากมีรายได้ที่มั่นคงเป็น passive ยังไงบ้าง พอเราเริ่มคิดก็เริ่มสนุกค่ะทุกคน มันเริ่มทำให้เรารู้สึกว่าถ้าชีวิตเราเป็นแบบนั้น มันคงดีมากๆ อยู่ที่ไหนก็มีเงินไหลเข้า อยู่ที่ไหนก็สามารถสร้างรายได้ได้ ไม่ต้องเป็นลูกน้องใคร ไม่ต้องคอยลางานใคร ไม่ต้องคอยกระเบียดกระเสียน อยากกินอะไรก็ต้องอด หรือต้องคอยให้พ่อแม่ของเรานะคะ ได้รับโบนัสทีตอนที่เราเงินเดือนออก จิ๊บรู้สึกว่ามันช่างเป็นชีวิตที่ไม่โอเคเอาซะเลย ถ้ามันเป็นอย่างที่เราคิดได้ มันก็คงจะดี พอคิดซ้ำๆ คิดทุกวัน มันก็เริ่มสนุกทุกคน พอสนุกเสร็จปุ๊บเนี่ย มันเริ่มทำให้เรามองหาค่ะว่า เอ๊ะ แล้วมันมีอะไรบ้างล่ะ ที่จะทำให้เรามีชีวิตอย่างที่เราคิด อย่างที่เราฝัน จากแต่ก่อนนะคิดหาแต่ว่าจะยืมเงินใครดี หรือจะไปกู้เงินใครดี แต่พอมาเริ่มคิดถึงชีวิตที่ดี เราเริ่มมองหาช่องทางอาชีพ เริ่มมองหาวิธีการพัฒนาตัวเอง เริ่มมองหาสังคมใหม่ๆนะคะ ที่จะทำให้เราได้สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิต แล้วคุณลองคิดดูสิ คุณเดาคำตอบไม่ยากใช่ไหม ว่าถ้าจิ๊บโฟกัสจดจ่ออยู่แต่กับชีวิตที่ดี ความจริงตรงหน้าที่ปรากฏเกิดจะเป็นยังไง ติ๊กตอก ติ๊กตอก ถูกต้องค่ะ มันก็เป็นอย่างที่จิ๊บคิดนั่นแหละทุกคน จิ๊บเชื่อนะคะว่าเรื่องนี้มันอาจจะใหม่สำหรับใครหลายๆคน แต่จิ๊บอยากให้คุณได้ลองทำดูค่ะ มันไม่เสียหายอะไรไม่ใช่หรอ จิ๊บอยากให้ทุกคนมีความสุขจริงๆค่ะ อยากให้มีความสุขในทุกๆวันนะคะ อยากให้ชีวิตของทุกๆคนเนี่ยพัฒนาในทิศทางที่ดีขึ้น ไม่ต้องจมปักอยู่กับหนี้อย่างเดียว อยากให้ทุกคนมีความสุขมากๆเลยค่ะ แล้วพบกันใน อี พี ถัดไปนะคะ